จเร ส.บุญมีฤทธิ์ครับ
ไฟต์นี้ซ้อมมากี่วันครับ
ก็อาทิตย์เดียวเพิ่งรู้ครับ
อ๋อเพิ่งรู้ตัวแต่เราก็ซ้อมอยู่แล้วป่ะ
ครับ ครับซ้อมอยู่
ก็ซ้อมคือมีรายการอยู่ไหมถ้าจริงๆ
ครับ
จริงๆมีรายการอยู่แล้วด้วย
มีรายการอยู่วันที่หกครับ
รายการ ฮะ
วันที่หกครับ
อ๋อวันที่หกเขาเลยเรียกมาด่วนเลยวันนี้
ใช่ครับ
เรารู้ตัวกี่วันอันนี้
ก็วันพุธครับ เมื่อวันพุธ
เมื่อวันพุธพฤหัสโอ้รู้ตัวเมื่อวานเองดิ
ครับ
และร่างกายเราตอนนี้เป็นไงกี่เปอร์เซ็นต์
ก็ไปได้อยู่
ได้อยู่เนาะ
ครับ
คือเราก็ขยับร่างกายอยู่แล้วด้วย
ครับผม
คือก็ซ้อมอยู่แล้ว แต่ถามว่าความสมบูรณ์นี่ยังไม่เท่ากับข้าวเป็นรายการเราจริง ๆ แต่ถามว่าเต็มที่แน่นอน
ใช่ครับ
ตอนนี้เราอายุเท่าไหร่ละ
สิบแปดปีครับ
เราสูงเท่าไหร่
ร้อยแปดสิบ
น้ำหนักปล่อยๆอย่างไฟต์นี้มาประมาณกี่กิโล
หกสิบห้า
อืมเราเป็นมวยสไตล์อะไรครับ
แทงเข่าเดินแทงเข่า
อ่าแล้ววันนี้เราเจอกับชาติจิตติ เคยเจอกันไหม
ไม่เคยครับ
เป็นไฟต์แรกด้วย
ครับ
ได้ศึกษาเกมมาต่อยเขามาปะ
รู้ครับ
เขาเป็นมวยสไตล์อะไร
ก็เดินเหมือนกันครับ
อืม แล้ววันนี้เราวางเกมวางแผนไง
เดี๋ยวดูบนเวทีดีกว่า
ก็ค่อยไปเรื่อยด้วยเนาะเพราะเราเพิ่งรู้ตัวด้วยเดี๋ยวมันเร่งไปเดี๋ยวแรงไปไม่ถึง
ครับผม ใช่ครับ ครับ
แล้วเราไฟต์ล่าสุดนี้เราต่อยไว้ที่
ไปที่รังสิตครับ
รังสิตวันนั้นเจอกับ
ทำรอยพ่อครับ
เป็นไงบ้าง
ชนะคะแนนครับ
ชนะคะแนนมาเนาะวันนั้นเวทเท่าไหร่
วันนั้นเวทร้อยสามสิบสองครับ
วันนี้ต่อยร้อย
ร้อยสี่สิบสองครับ
คือปล่อยๆมาแต่ก็ไม่มีปัญหาเนาะ
ปล่อยปล่อยมา ครับ
ถ้าเข้าไปชั่งหรือสอบนี่เรามาเกินหรือมาขาด
น่าจะขาดครับ
น่าจะขาดคือแบบมันปล่อยมาคือไม่ใช่เวทเราว่างั้นเถอะแต่เขาเรียกมาก็เอาก่อนเนาะร่างกายตอนนี้กี่เปอร์เซ็นต์นะ
ใช่ครับ ครับ ประมาณหกสิบได้
อืมแต่อาการบาดเจ็บไม่มี
ครับ
คือพร้อมได้เลย
ครับ
เราต่อยมวยมารวมๆวันนี้กี่ไฟต์แล้วประมาณที่ต่อยมา
ก็แปดสิบกว่า
เราคนจังหวัดอะไรครับ
กระบี่ครับ
ฝากเชิญชวนแฟนคลับเราวันนี้หน่อย
พี่น้องชาวใต้ครับเป็นกำลังใจให้ผมด้วยครับ คืนนี้เต็มที่แน่นอน
เต็มที่แน่นอนนะถึงจะมาแทนรู้ตัวน้อย
ครับผม
แต่ไม่ต้องห่วงเต็มที่อยู่แล้ว เอ๊ะขอบใจมากน้องชายครับ